ติดต่อไปที่สนคลองตันค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขาน่าจะสลับเลขหนูกับเลขเอิญมั้งคะ
สลับยังไงอ่ะ
เลขข้างหน้าน่าจะเหมือนกันเพราะว่าเกิดภูมิลำเนาเดียวกัน
ได้ไหมแก้ว
ไม่ได้หรอกครับ คืออันนี้มันเป็นเรื่องของประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงกันหลายคน
ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
แล้วเขาอายัดไปที่ตมไม่ให้ออกนอกประเทศ
ไม่เข้าข้างน้องจังนะ แล้วไงแล้วไงอ่ะ
เรื่องนี้เรื่องจริงครับพี่
อ่าอ่า
ตรงนี้ตอนถ้าเกิดน้องเขาจะเอาเรื่องเดี๋ยวพี่แก้วทำให้ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
โอ้ทนายพ่อพระโอ้ตายแล้วระวังนะเขาเรียกแสนห้านะ ลิ้นเปรี้ยนะ ลิ้นลิ้นเลิ้นพันกันที่หนูต้องเลิกกับแฟนแฟนเก่าที่เป็นผู้ชายคนล่าสุดที่หนูเลิกคบเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องคดีนี้ด้วยป่ะ
ไม่ค่ะไม่
แต่ว่าปัจจุบันนี้คือเลิกลาไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่จะไม่ได้เลิกเลิกเรื่องนี้นะ
ไม่ได้เลิกเรื่องนี้ค่ะ
อ่าโอเคทำไมอ่ะทำไมถึงเลิก
เอ๊ะ คำถามนี้อาจจะไม่เกี่ยว
ไม่อยากรู้ว่าคนเขาให้ถาม
อ๋อ
แฟนคลับตรงมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อยากถาม
โสดใช่ไหม